ปูตะกี้แกนี่ต้นอะบิวค่ะ
เป็น เออ
อันนี้คือต้นอะบิวจากประเทศไต้หวันนะคะ
อืม
ต้นนี้อายุ1 ปีกับประมาณตอนนี้1 ปีประมาณ4 เดือนค่ะ1 ปี 4 เดือน
นี่ความสูงก็ประมาณ
ก็ความสูงก็แล้วแต่เรานะคะ เราตัดยอดได้เนาะ
3 เมตรได้นะตอนนี้นะ
3 เมตร 4 เมตร แล้วแต่เราจะไว้อะค่ะ ถ้าสูงเยอะเราจะเก็บลูกยากเพราะฉะนั้นเราตัดยอด
อ่า ครับ
อายุก็เริ่มเป็นตั้งแต่อายุได้8 เดือนค่ะ 8 เดือนนี้เริ่มออกลูก
อืม
นี่ต้นนี้อายุ1 ปี 4 เดือนเนี่ย ออกลูกมาแล้ว
กี่รุ่นนะเนี่ยลูก
ได้กินมาสี่รอบแล้วค่ะ
สี่รอบแล้วนะ
สี่รอบแล้วค่ะ ออกลูกทั้งปี
นี่
ข้อดีของอาบิวพันธุ์ไต้หวันนะคะ ก็คือหนึ่งอายุไม่ถึงปีก็ออกลูกแล้วค่ะแต่ถ้าดูแลไม่ดีก็อาจจะปีกว่าก็ได้
อืม ครับ
สองก็คือไม่มีโรคใดมารบกวน ไม่ว่าจะเป็นศัตรูพวกแมลงพวกต่างๆ ไม่มีเลย
อืม
พวกเพลี้ยพวกหนอนไม่มี
ครับ
สามก็คือพวกระบบรากเนี่ยคือสมบูรณ์แบบไม่มีเชื้อรามารบกวนเพราะงั้นเราสามารถที่จะนำมาปลูกแซมกับผลไม้ชนิดอื่น
อืม
เป็นการเอาพืชที่เป็นกัลยาณมิตรกับพืชอื่นๆเนี่ยมาไว้ด้วยกันได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มันเป็นความต่างก็คือเป็นผลไม้ที่มาจากต่างประเทศที่บอกว่าวันนี้เป็นหรือเปล่ามาจากไต้หวัน แต่วันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นแล้วค่ะ
ปลูกขึ้นเป็นลูกเรียบร้อยสุกเรียบร้อย
เป็นลูกเรียบร้อยน้องดูนะคะ น้องน้องน้องดูนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปอกอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพี่ถ่ายลูกนู้นก่อนลูกนู้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
ขอลูกนี้ก่อน
น้องดูนะคะ
อ่าอันนี้เราต้องห่อไว้อย่างนี้
ลูกนี้กำ เพื่อกันแมลงวันทอง เพราะเราไม่ใช้ยาเคมีใดๆมาฉีดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้สุกแต่ลูกที่กำลังออกลูกก็มีนะคะมีทุกขนาด
อืมอืมอืม
แล้วบางส่วนก็กำลังออกดอกก็มีค่ะ
อืม
คือต้นเนี้ยมีให้กินตลอดทั้งปี
ครับ
แค่อายุ8 ถึง 10 เดือนหรือ12 เดือนขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเขาก็ให้ผลแล้วค่ะ แต่ของพี่นี่8
อืม
เดือนนี่ออกลูกแล้วค่ะ
ครับ
เออ นี่คือลักษณะของเขาเนี่ยกำลังใกล้จะสุกแล้ว
ข้างบนก็ใกล้จะสุกอีกลูก
เพราะงั้น ค่ะ ทีนี้ถามว่ากลับมาดูผลผลิตของเขา
อันเนี้ยลูกนี้
นี่คืออบิวสีเหลืองนะคะ
ครับ
เมื่อสุกจะเป็นสีเหลือง แล้วก็เดี๋ยวผ่าให้ดองดูว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
เนื้อจะหวานละมุนมีกลิ่นหอมนะคะ
นะ
หอมแบบชวนละมุนคือชวนทานมากเลย พอกินแล้วอยากกินอีก กินแล้วอยากกินอีก ยิ่งถ้าได้แช่เย็นน่ะนะคะ โอ้สุดยอดของผลไม้เลย
เออ ครับก็มีเม็ดเดียวเม็ดในนะมีเมล็ด
ค่ะ มีเม็ดเดียวค่ะ มีเม็ดเดียวค่ะ
เม็ดเดียวอ๋อ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเวลาชิมเนี่ย เวลาเราจะ
ครับ
ปากนิดนะคะ เวลาเราจะทานเนี่ย เราใช้ช้อนตักค่ะน้องอ่ะ
อืมอืมอ้าวลองดูลองดูลองดู
น้องน้องถือเลย เนี่ย
ครับ
ใช้ช้อนตัก เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ น้องเขียวลองชิมดู
อ่า
นี่นี่เอาเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ ใช้ช้อนตักแบบเนี้ย
นี่นะเออ
เนี่ยค่ะ
นี่เรากินได้ทั้งคำแบบนี้เลย
กินได้หมดเลยลองดูว่าอร่อยไหมเออ
เออเอาลองดูลองดูนะลองดูครับดูเนื้อมันเหมือนเป็นวุ้นเหมือนว่า
สุด เป็น
นะมัน
มันน่าทานมากอะค่ะ
เป็นอะไร นะลองดูลองดู
ค่ะ
ข้าวนวลนะ
มันเหมือนมังคุดพอกินเข้าไปทีแรกเหมือนมังคุด
เหมือนมะม่วง
แล้วก็เหมือนมะม่วงมะม่วงความหวานอะไรเหมือนมะม่วง
เหมือนลูกตาล
ก็คล้ายลูกตาลนิดๆแต่ว่า มะม่วงเนี่ยเหมือนว่านำรส แล้วก็
มังคุด
มังคุด แล้วก็ลูกตาล อะไรอีกเนี่ย
แต่ความหวานมันละมุนหวานหอมหอมมาก
หวานหอมคือไม่ถึงกับหวานมากแต่ว่าโอเค
นะ เอาให้หมดเลยให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวจะ
นะ อร่อยอร่อย อันนี้ ซีกนี้ผมเอาหมดเลย
<laughs>
ตากล้องไม่ต้องกิน
บอกนี่คือเป็นผลไม้ตัวใหม่ของประเทศไทยที่เรานำเข้ามาแล้วพิสูจน์แล้วว่าวันนี้
ไม่เป็นไร
ให้ตากล้องกินดู
ค่ะ มีอีกค่ะ เอาเม็ดออกหน่อยนึง
อร่อย
เอาเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้คุณลุง
หรือว่า ไอ้ตาชิมสัก
นี่ไอตาชิมลูกนี้ก็ได้
ตาชิมอันนั้นซีกนั้น
ซีกนี้ สนใจตอนนี้มีต้นพันธุ์พี่สั่งเม็ดพันธุ์มาจากไต้หวันนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นที่เราเพาะสำหรับเพื่อใครสนใจนะคะ
มันเป็นไม่กี่ลูกนะ
มันก็เยอะเลย
ต้องละปอนมัน
เป็นต่างปีค่ะนู่น
พอจะเป็น
ดูข้างบนสิคะนู่นเห็นไหม
นี่มันไล่ลูกไงนี่
เยอะเยอะเลยค่ะ
อยู่ข้างบนนะ
เต็มไหม
ก็ไม่ได้
แกเลยไม่เห็น
ค่ะอ๋อค่ะ
เออ
แล้วนี่กำลังออกดอกนี่ออกดอกออกมาเนี่ยค่ะเนี่ยออกดอกมาแล้วด้วย
เป็นกำใหญ่แล้ว เอาตาไอ้
ให้ตากินดูให้ตากินดู
ตากินอาจารย์อันนั้นก็ได้พี่กันนั้น ชิมเลยตาชิมเลย
เอาเลยค่ะ
อืม
เป็นไงน้องว่าอร่อยไหมหอมนะ
อร่อยอืม
ร้อยมากนะ
อืม
เห็นไหมร้อยหมาก
อร่อยมาก
เออ
บอกว่าสุดยอดของที่นี่แปลงนี้ใครสนใจมาชมได้พี่มีปลูกอยู่แล้วประมาณ200ต้นกำลังออกผลค่ะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วเราอยากมาดูต้น8 เดือนนะคะมาน้องมาถ่ายดูต้นอันนี้ปี
อ่า
4 เดือน
อันนี้ ผสมผสานด้วยไม้นานาชนิดเป็นไม้ผลของพี่สายหยุดนะสวนพี่สายหยุดที่อำเภอนาโยงตำบลนาข้าวเสียครับ
ค่ะ แล้วนี่ นานาชนิดค่ะ มาดูต้นนี้อายุ8
ก็
เดือนปลูกเมื่อมกรา8หรือเปล่าเป็นมกรานะคะ
นี่ครับ นี่8 เดือนนะไม่อยากเชื่อเลยนะครับเห็นไหมครับ
8 เดือนค่ะพี่ปลูกวันที่5 มกราค่ะ
นี่ลูกเป็นเต็มต้นเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะที่กำลังสุกน้องดู
นี่ลูกสุกลูกโตเลย
ลูกใหญ่ ค่ะ
ใหญ่กว่าต้นแรกอีกครับ
พี่ใส่ดินภูเขาไฟกับ ขี้ไก่ ค่ะ
อ๋อเนี่ยดินภูเขาไฟมัน่มีคุณสมบัติมันดี
พี ไม่ได้ใช้เคมีเลยค่ะพี่ใช้ดินภูเขาไฟแล้วก็
อืม
ใส่ขี้ไก่แกลบนะคะใส่บ่อยๆเดือนละครั้ง
อืมอืม ครับ ครับ
ในที่สุดออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ ลูกโตมากเลยเนี่ย
ค่ะนี่ก็ยังเหมือนกันเนี่ยค่ะน้องดู
เออ เนี่ยกิ่งโน้มเลยเพราะว่ามันน้ำหนัก
แล้วเป็น มันน่ารักมาก เป็นผลไม้ที่น่ารักมากๆเลย
<laughs> เออน่าสนใจมาก
แล้วลองดูนะไม่เคยใช้ยาเคมีไม่มีโรคใดๆมารบกวนค่ะ
เนี่ยเราดูลูก เต็มกิ่งเลยครับนะแต่ละกิ่งเป็นถึงยอดเลยครับ
ค่ะ
นี่คือลูก
แล้วมาปลูกผสมในสวนทุเรียนสวนเป็นสวนนี่สวนของเดินตามรอยพ่อก็คือสวนนานาชาติสวนนานาพันธุ์มีต้นไม้หลายรูปแบบหลายชนิดที่เขาเอื้อซึ่งกันและกันที่เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันตามที่กระแสพระดำรัสของพระองค์ท่านของพ่อหลวง
อาบิวนะ ครับ ก็ อืม นานาพันธุ์ อืม
ค่ะนี่ก็เลยน้อมนำศาสตร์ของพ่อหลวงนี่มาใช้มาปฏิบัติในที่สุดบอกแล้วว่าศาสตร์นี้ดีที่สุดสำหรับคนไทยเรา
ครับ ครับ
นะคะ
คือพี่ถ้าเราบอกว่าสวนนี้มีพืชอะไรเป็นหลักก็มันแบ่งเท่ากันหรือเปล่าพี่หรือว่ามีหลักก็คือ
ค่ะถ้าถามว่าทุเรียนสวนนี้220ต้นนะคะอายุ 2ปี8เดือนก็ออกลูกแล้วค่ะเพราะเราใช้อินทรีย์ดินภูเขาไฟ
ทุเรียน อืมอืมอืม ครับ
มีโกโก้ 1,000 ต้นแต่โกโก้ก็คือเป็นพืชเสริมที่
อืมอืม
อยู่ต่ำกว่าทุเรียนเป็นพระรองเป็นตัวประกอบ
ที่อยู่ต่ำกว่า ครับ ประกอบ
แล้วก็มี อาบิวนะคะอาบิวเนี่ย 200ต้น
อาบิว แล้วก็ลำไยคิตัน
ค่ะแล้วก็มีลำไยคริสตัลอีก180ต้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแต่พระเอกคือทุเรียน
เนี่ย ครับ ทุเรียน
เขาต้องได้รับอาหารได้รับแสงแดดทุกอย่างมากกว่าเพื่อน
อืม
แต่อันนี้ก็คือเสริมเพราะงั้นในหนึ่งรอบปีเรามีรายได้จากทุเรียน
ครับ
ทุเรียนมีปัญหาเรามีรายได้จากลำไยคริสตัล
อืม
เกิดลำไยคริสตัลไม่ได้เราก็มาได้จากอาบิวทั้งปีอาบิวมีทั้งปีนะคะ
อืม ครับ
ใครมาชมสวนสามารถจะมามีได้ชิมอาบิวหลังจากนี้ใครมาจะได้ชิมตลอดค่ะ
อืมอืมอืม
จะจำหน่ายหรือไม่แค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยได้ชิม200ต้นนะคะ
ค่อยว่ากันแต่ว่า อย่างน้อยได้เห็นกับตาตัวเองแน่นอนว่าปลูกที่นี่แล้วก็เป็นลูก
ได้เห็นกับตาว่า เป็นลูกให้ผล
ทานได้ให้ผลเออ
ค่ะ ทั้งที่เป็นผลไม้จากประเทศต่างประเทศอันนี้สายพันธุ์จากไต้หวันมันมีสายพันธุ์เวียดนามสายพันธุ์อินโดสายพันธุ์ออสเตรเลียแต่อันนี้ไต้หวันซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดในบรรดาอาบิวทั้งหมด
ครับ อ่า ครับ อ๋อ ครับ ทีแรกเราดูใบคล้ายๆมะม่วงนะแต่ว่า มาดูอีกทีนึงอ้าวลูกไม่เหมือนมะม่วงก็ไปอีกแบบหนึ่ง
มัน ค่ะ ก็เลยอยาก
ก็คืออาบิวอาบิว
จะบอกเพื่อนๆเกษตรกรว่าวันนี้มาทำเถอะค่ะมาทำเกษตรบนความต่าง ที่ลดความเสี่ยงเรื่องของราคาเรื่องของรายได้
อืม
แล้วก็เป็นพืชที่เราไม่ต้องใช้เคมีเลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วนำมาเสริมมาค่ะเสริมเราไม่จำเป็นหรือจะปลูกเชิงเดี่ยวก็ได้ปลูกเสริมก็ได้ค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
นี่เราอยู่ที่ใต้ต้น
ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลอันนี้อายุเท่าไหร่ครับอายุ
ต้นนี้อายุ 10 เดือนค่ะ
10 เดือน
ค่ะอันนี้อายุ10
อ๋อก็ปีหน้าน่าจะออกลูกเลยครับ
เดือน พี่ตั้งใจว่าปีหน้าในการที่เราประเมินแล้วว่าของพี่มี700ต้นปีหน้าน่าจะประมาณ700 400ต้นน่าจะออกลูกหมดค่ะ
อืมอืมอืมครับ
เพราะงั้น การปลูกลำไยคริสตัลเหมือนกันถ้ามาที่นี่คุณจะได้องค์ความรู้วิธีการปลูกไปด้วยว่าทำอย่างไรให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม
ทำอย่างไรให้ ออกลูกเร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ ซึ่งดูแลด้วยสารอินทรีย์ก็คือใช้ดินภูเขาไฟเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่มาช่วยเป็นสารปรับปรุงดินแล้วก็เป็นสารที่เป็นอาหารที่มีคุณภาพมีสารอาหารครบถ้วนในที่พืชต้องการ16ธาตุ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพืชได้อาหารครบเนี่ยมีหรือที่เขาจะไม่เจริญเติบโตทุเรียนต้นนี้อายุ1 ปีกับ3 เดือนนะคะ
โอ้เห็นไหมครับ
พี่ใช้วิธีเอาทุเรียนบ้าน2ต้นมาประกบกันเป็นต้นเดียวกันหลังจากนั้น
อืม
เมื่อเดือนพฤษภาปีที่ผ่านมาพี่ก็เลยเสียบข้างใช้ต้นทุเรียนหมอนทองมาเสียบข้าง
ครับ
นับจากวันนั้นพฤษภามาถึงวันนี้ก็ประมาณปีเศษๆน้องดูสิคะเนี่ยต้นทุเรียน
ครับ
แล้วดูมีเพลี้ยสักตัวไม่มีหนอนมีอะไรไม่มีมารบกวน
ไม่มีเลยสมบูรณ์มากครับเป็นสวนที่มีความสมบูรณ์
ค่ะ พี่ทำ ค่ะพี่ทำดินให้ดีที่สุดคือทำให้ดินไม่ป่วย
อืมอืม
เมื่อดินไม่ป่วยนั่นก็คือดินไม่เป็นกรดดินไม่มีเชื้อราดินมีสารอาหารครบเขาก็เลยมีการเจริญเติบโตได้ดี ดินป่วยเกิดจาก
ครับ
ปุ๋ยเคมีค่ะที่เราใส่กันมากเกินไปไม่ใช่ไม่ใส่แต่ใส่มากเกินไป
อื ม ครับ
จนกระทั่งทำให้ดินเป็นกรดวันหนึ่งมันก็เกิดเชื้อรา มันก็ระบาดเร็ว แต่เราใช้ดินภูเขาไฟนี่เป็นในการไปแก้ปัญหาดินเป็นกรด
อืม ครับ
ก็คือมีค่า pH สูง แล้วก็มีสารอาหารที่พืชต้องการครบหมด เมื่อเขามีอาหารครบ ดินไม่ป่วย ต้นไม้ก็จะไม่ป่วย
อืม
ค่ะ
ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่สวนพี่สายหยุดจันทร์สว่างอยู่อำเภอนายงเรายืนจุดเดียวนี่เราเห็นพันไม้เนี่ยเยอะมากเลยคือเป็นไม้ผลเป็นหลักไม้ผลแล้วก็ หลากหลายเหมือนอย่างที่พี่บอกนะครับหลักๆทุเรียน อาบิว
ลำไย ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลโกโก้เนี่ยสี่อย่างหลักๆส้มโอก็มีครับ
โกโก้ ค่ะ ส้มโอก็มีค่ะแต่ส้มโอไม่ขอแนะนำให้ปลูกในสวนทุเรียน แต่พี่ปลูกไปแล้วพี่ก็ต้องเดินต่อ
อ๋อ เออ
เนื่องจากว่าส้มโอนี่เป็นพืชที่มีโรคมารบกวนเยอะ
อืม
เช่นว่าแกงเกอร์นะคะ หรือหนอนชอนใบ หรือหนอนเจาะลำต้นเพราะมันจะเป็นพาหะนำโรคมากับพืชอื่นๆ
อืม
แต่วันนี้พี่ปลูกไปแล้วพี่ก็ต้องเดินต่อไปสักระยะหนึ่งดูว่าเราจะแก้อย่างไร
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เอาก็เหมือนกับที่พระองค์ท่านดลมีดำรัสว่าอย่าเอาศัตรูมาไว้ด้วยกันจะอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
วันนี้เราเอาส้มโอมาไว้ แต่เราก็ต้องพยายามดูแลเขาไว้อยู่ในกติกา
ครับ
ไม่ให้เกิดโรคขึ้นมา แต่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
ครับ วันนี้เราถ่ายเบื้องต้นคลิปนี้ที่สวนพี่สายหยุดจันทร์สว่างนะครับเดี๋ยวนี้มีผู้ที่มาสนใจมาดูงานมาเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชาแล้วก็เรื่องของการจัดการสวนแบบ อินทรีย์แบบไม่ได้พึ่งเคมีอะไรมากมายแต่ว่าก็ทำให้เห็นผล เป็นที่ประจักษ์นะครับมาติดตามดูได้นี่อันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่17กันยายนนะครับ 2565 จะได้จำไว้ว่าผมถ่ายวันที่ 17 กันยา 2565 แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมมีเวลาก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเติบโตของต้นไม้ที่สวนนี้กันต่ออีกนะครับ
ดูนิดนึงอีกค่ะเสริมอีกนิดนึงทุเรียนเสริมรากสามรากต้นนี้อายุ2
ครับครับครับ
ปี 8 เดือนนะคะ
ครับ
นี่คือเทคนิคถ้า
กี่ปีนะพี่กี่ปี
2 ปี 8 เดือนค่ะ เราเสริมรากเห็นไหมคะหนึ่งต้นนี้เราเสริม
เห็นไหมครับ หนึ่งต้นเสริมราก
ค่ะ นี่เสริมรากค่ะ อายุ2 ปี 8 เดือน ออกดอก
ต้นใหญ่นี่เป็นทุเรียนพันธุ์
ต้นกลางนี่เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง แต่ต้นใหญ่นี่เป็นทุเรียนบ้าน
อ๋อ เอ้า
แล้วพี่เอายอดทุเรียนบ้านทุเรียนพันธุ์เนี่ยมาเสริมกับทุเรียนเนี่ยฝั่งนี้น้องมาดูทางฝั่งนี้เลย
แล้วตอนนี้มันทุเรียนบ้านมันยอดใหญ่กว่า
ค่ะ เมื่อที่สุดแล้วเราคือตอบโจทย์ได้เลยว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่เอายอดทุเรียน
ไอ้ต้นโน้นทุเรียนพันธุ์
ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
อันนี้ทุเรียนบ้านเอ้า
อันนี้ทุเรียนบ้าน แล้วพี่เอากิ่งทุเรียนหมอนทองเนี่ยมาเสริมกับทุเรียนบ้าน เมื่อมันติดดีแล้วพี่ก็ตัดยอดทุเรียนบ้านตรงนี้ออก ก็กลายเป็นตอนนี้เป็นต้นเมนทุเรียนพันธุ์
อ๋อ
นะคะ
เออ
แล้วนี่
เออเออเออ
พี่ก็ไม่แค่นั้นพี่เอาไปโยงกับต้นโน้นด้วยทุเรียนบ้านเหมือนกัน
อืม
เพื่อที่จะเป็นการช่วยกันหากิน
อันนี้มันจะออกทุเรียนอะไรอะทีนี้
มันก็เป็นหมอนทองอะไรน้องพ่อยอดมันเป็นหมอนทองหมด
<laughs> อ๋อ นี่นี่นี่
ในขณะเดียวกันในต้นเนี้ยพี่ปลูกต้นนี้ไว้ตรงนี้ไว้ด้วย
อ่านี่ต่อไปต้นนี้ก็จะ
เนี่ยค่ะ พี่ไปเสริมกิ่งค่ะ
เอาไปเสริมข้างบน
เอาไปเสริมกิ่งค่ะ
ไปชนตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไปเสริมกิ่ง เพราะว่าได้หนึ่งจุดเนี่ยเราจะมีทุเรียนอยู่หลายต้น แต่ไปช่วยเลี้ยงกันต้นต้นเดียว
อ๋อ ก็อันนี้เหมือนว่าต้นนี้สมมุติว่ามันเชื่อมได้แล้วก็ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงกิ่งนี้ค่ะ
ในส่วนบนแล้วก็มันช่วยค้ำ
ช่วยค้ำค่ะ
อ่า
ลมมาพายุมา หรือจะเกิดโรคตรงนี้ ตรงนี้ยังช่วยประทังได้
เออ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 
อาหารยังไปเลี้ยงได้นะคะ
ครับนี่เป็น นะเราได้เห็นของจริงแล้วก็ทำจริง นะศาสตร์พระราชาด้วยแล้วก็ เรื่องของการ ทำเกษตร ที่มีอะไรใหม่ๆมาปรับอยู่ตลอดนะครับ
เราเป็นเกษตรผสมผสานข้อที่หนึ่งเป็นเกษตรที่ปลอดอาหารปลอดภัยนะคะ
อืมอืม
อาหารปลอดภัยข้อที่สองเราเป็นเกษตรนานาชาติก็คือเป็นสวนเกษตรบนความต่างก็คือมีต้นไม้จากต่างประเทศหลายสายพันธุ์ค่ะมีตั้งแต่อาชาชาชูปาชูปา มีอาบิวมีลำไยคริสตัล
อืม
หรือมีงอปูลาสะมีเยอะค่ะ
อืมอืมครับ
ต้องมาชมของจริง
ต้องมาชมของจริง
ค่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวผลผลิตออกก็ได้ชิมที่นี่ได้ชิมนะครับเป็นของฝากนี่ทุเรียนที่นี่ผมก็ได้ชิมแล้วอร่อยมากนะ
เป็นทุเรียนใกล้เคียงเหมือนกับของศรีสะเกษเลยค่ะ
ครับ ครับ
เนื้อจะนัว
ครับ
มัน
วันนี้ถือว่าเราเก็บคลิปสั้นๆก่อนนะครับเราได้ข้อมูลต่างๆแล้วเดี๋ยวโอกาสต่อไปผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูคลิปนี้แล้วต้องอยากจะมาที่สวนนี้แน่นอนนะครับมาเราอาจจะ ติดต่อทางเบอร์โทรเดี๋ยวค่อยขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้าคลิปได้นะครับแล้วก็ประสานมาซึ่งตอนนี้หน่วยงานต่างๆคนที่รักการเกษตรรักการปลูกต้นไม้ก็มุ่งหน้ากันมาที่นี่
ค่ะท่านผู้ว่าบอกว่าขอเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ยินดีค่ะ
ครับครับ
ศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดตรังค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่สายหยุดจันทร์สว่างนะครับที่ได้ให้ข้อมูลและนำเราชมสวนนะครับวันนี้เขียวเสวยชมสวนก็ไปหลายๆงานแต่วันนี้ก็เป็นงานชมสวนนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับวันนี้เราจบคลิปไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ